ก็สวัสดีครับที่ช่องHunSa_chนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาทำตามหาบังกีราสนั่นเองครับผมนะครับผมนะ บังกีราส บังกีราสนะทุกคน อืม ผมจะหาทั้งหมดสองตัวนะครับเหมือนตอนนี้ผมเห็นอยู่แล้วตัวหนึ่งแต่เป็นร่างสองนะทุกคน เดี๋ยวจะไม่พูดทำเพลงเราจะไปจับไปเลย นะครับผม บังกีราสอันนี้ร่างสองนะทุกคน ผมต้องการประมาณสองตัวนะครับ แล้วก็ เร็วๆนี้จะมีแข่งยิมวันอาทิตย์วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผม แข่งยิมหินนะครับผม ซึ่งบังกีราสเนี่ยมันอยู่ในประเภทหิน ผมก็อยากเอาไปร่วมทีม ก็เลยต้องมาจับนะทุกคน แต่ไม่รู้น้องจะเข้าบอลให้ผมนะ ร่างไหนก็ได้ ตอนนี้อยากได้สองร่างอะ ร่างไหนก็ได้ทุกคน ที่ผมอยากจับตอนนี้อยากได้สองตัวนะทุกคน แต่มันเหมือนน้องไม่ค่อยเข้าบอลแล้วทุกคน ต้องใช้บอลประเภทไหนอะ ครับนะ ต้องใช้บอลอันไหนอ่ะ ต้องใช้บอลอันไหนวะถึงจะจับได้ อยากได้มากเลยทุกคน จับติดไหมวันนี้จะจับติดไหม น้องบังกีราอันนี้จะเป็นร่างสอง ร่างสองน่าจะชื่อ ร่างสองชื่อซานากิรัสมั้ง ไม่รู้เรียกถูกป่ะ เฮ้ยเข้าบอลมาหน่อยเฮ้ย จะจับยากจับเย็นอะไรแล้ว เอ้า ฮะ ติดแล้ว เอ้า ไป ติดแล้วคน เดี๋ยวหาตัวดีกว่า แต่มันมีตัวนึงที่ผมเห็นอยู่อ่ะ ผมผมสนใจมากเลยอ่ะ แต่แม่งหายไปไหนแล้ววะ ผมชอบมากเลยทุกคน แต่แม่งหายไปแล้ว ไม่เป็นไร กดอัดคลิปไม่ทันแต่อดกดอัดถ่ายตอนบากิระได้แหละ ครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะหาบากิระอีกสักตัวนะทุกคน ตัวแต่ประเด็นคือ มันตัวผู้ตัวเมียแป๊บนึงขอดูแป๊บ บังกีราตัวนี้ตัวเมีย เหมือนเราต้องการตัวผู้นะทุกคนตอนนี้เราต้องการตัวผู้อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เอ้า เจอร่างร่างแรกได้หมดเอามาก่อน เอามาก่อนแล้วกัน เอามาก่อนดีกว่านั่นทุกคน ร่างไหนได้เอามาก่อน นะครับ แต่ทำไมมันเจอง่ายจังอะพอทำไมพอไหมพอแบบอยากได้ก็ได้มันเจอง่ายอย่างเงี้ย ทีตอนมาหาหลังคลิปทำไมมันไม่เจอวะทุกคน เฮ้ยมันจะหาง่ายเกินไปป่ะเฮ้ย แล้วค่อยอันนี้ก็ได้เราค่อยทับ เปลี่ยนร่างมาแล้วทุกคน ไอ้หนูเข้าบอลเถอะหนู เข้าบอลไหมพี่ถึกจ้ะน้องสาว เฮ้ยขอเป็นตัวผู้ได้ไหมตัวนี้ ถ้าไม่ได้ตัวผู้เราก็ต้องหาเพิ่มอีกตัวนึงนะทุกคน เข้าบอลมาหน่อยเฮ้ย เข้าบอลมาหน่อย อันนี้มันจะเป็นร่างแรกครับ แล้วก็มีคอมเมนต์นึงครับถามผมว่าพี่ครับ ไอ ดี เถื่อนเล่นได้ไหมก็คือจะบอกว่าเซิร์ฟผมเนี่ยเป็นเซิร์ฟพี่ผมเนี่ยเป็นเซิร์ฟที่โหลดเป็นลิงก์นะครับเป็นลิงก์โหลดไม่จำเป็นต้องมี ไอ ดี แท้หรือ ไอ ดี เถื่อนนะครับเล่นได้หมดครับแค่มีคอมแค่นั้นเองแค่มีคอมหรือไม่ก็โน้ตบุ๊กนะครับเล่นได้หมดเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องมี ไอ ดี แท้หรือ ไอ ดี เถื่อนแล้วก็ใครที่สนใจเล่นผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะทุกคนให้ทุกคนลองเลื่อนดูเอานะครับหรือไม่ก็เข้าลิงก์ดิสมาถามได้ครับง่ายดีนะครับผมเอ้ยไอ้น้องเข้าบอลเพื่อน้องเราจะไม่เข้าบอลเลยหรือไงบอลพี่ก็มีจำกัดนะน้องอ้าวทีลูกนี้ได้เวนตัวอะไรดูไหมทุกคนถ้าเป็นตัวผู้จะดีมากเลยตัวตัวเมียอืมหาเพิ่มกันนะทุกคนอีกสักต้องหาตัวผู้นะทุกคนร่างไหนก็ได้อะขอแค่เป็นตัวผู้ตอนนี้แต่ไม่เอาร่างสามได้ไหมร่างหนึ่งร่างสองยังพอทนร่างสามไม่น่าพอทนนะครับเฮ้ยแป๊บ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 เจอตัวเจอตัวน่าสนใจจับดีกว่าไหมจับเลยแล้วกันนานๆจะเห็นไอ้ตัวนี้จับแม่งเลยเอาเออจับมาก่อนทุกคนเมื่อกี้รัดล่างหนึ่งอยู่ไหนวะทุกคนติดเถอะติดเถอะไอ้หนูบอลจะหมดแล้วติดเถอะไม่ติดข้าวมึงทิ้งนะเอ้ยเหมือนเจอมังกีฬาทุกคนช่างแม่งก่อนตัวนี้เอาเอามังกีฬาก่อนเหมือนมังกีฬาจะสำคัญกว่านะทุกคนไอ้เหี้ยผมโดนแย่งจับทุกคนบัดซบจริงๆไม่เป็นไรเฮ้ยตัวผู้ปะอ่าตัวผู้ทุกคนแจ๋ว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 ขอโทษนะครับที่เมื่อกี้ด่าบัดซบเอ้าลูกเดียวได้เลยเอ้าอย่างนี้ก็ได้หรออันนี้เป็นตัวเติมนะทุกคนอันนี้เป็นตัวเติมของเขานะครับตอนนี้เขาได้ตัวผู้มาแล้วขอเช็คในไหนก็ได้ขอเช็ค ไอ วี ก่อนได้ไหมว่ามัน ไอ วี อะไรเดี๋ยวเรียกไอ้สัตว์เรียกก่อนเดี๋ยวเอาไอ้ตัวสองตัวนี้ไปเช็คก่อนผมอยากได้ ไอ วี ก็ได้แบบให้มันมี ไอ วี สาม เอ สักค่าหนึ่งอะไรเงี้ยขอแค่ได้ทุกคนขอแค่มันมี ไอ วี สาม เอ สักค่าหนึ่งเหมือนตัวนี้จะไม่มีตัวตัวอะไรอะตัวเมียตัวนี้น่าจะไม่มีนะครับขอตัวผู้มีได้ไหมถ้าตัวผู้ ไม่มีเลยวะทุกคน เดี๋ยวลองไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวลองไอ้กดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองกดอีกทีหนึ่ง แล้วเปลี่ยน อ่า ลองกลับก่อน แต่ดูกันว่า ถ้ามันมีจะได้ดีนะทุกคน โอ้ แป๊บนะทุกคน ไม่มีเลยวะทุกคน เดี๋ยวได้ค่าสามเป็นสักค่าหนึ่งอะ แต่แม่งเช้าแล้วประเด็น เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีหัวร้อนไปหน่อย เออฮะมันจะไม่ มันจะไม่บางกีฬาจริงหรอ บางกีฬามีแต่ตอนกลางคืนหรอ เฮ้ย มีแต่กลางคืนหรอว่าบางกีฬา โอ้โห มีแต่กลางคืนน่ะ ถ้าเราทับเปลี่ยนร่างมัน ไอ วี มันจะขึ้นมั้ยทุกคน หรือว่าเราจะไปยัดเองที่หลัง ยัดให้มันมีค่า ไอ วี สักอันหนึ่ง ไอ วี สามเอ็ด อะไรเงี้ย มี มีใครเอาขายป่าวะทุกคน ผมดูแป๊บนึง ผมดูแป๊บ มีใคร มีใครเอาขายเปล่า ไม่มีนะทุกคน มันจะไม่มีขายนะครับ เห็นได้บางยัด ไอ วี สามเอ็ด เอาเป็นว่าก็เอาไอ้พวกสามตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน นะทุกคน แต่ว่าไงเดี๋ยวถ้าแบบ อยากได้สามเอ็ดจิกก็เดี๋ยวค่อยมาหาหลังท้ายคลิปเอานะครับ น่าจะหาไม่ยากไม่ง่าย แล้วก็ง่ายยาก ตกลงยากหรือง่ายดี อยากได้สักตัวหนึ่งสามเอ็ดอะ ถ้าใครมีบางกีถ้าคนเล่นเซิร์ฟเล่นบางกีฬาเบลไอเนี่ย ไอ วี สามเอ็ดสักช่องหนึ่งก็บอกได้นะครับ เป็นร่างหนึ่งก็ได้ครับ ขอสักร่างนะครับผม แค่ได้ค่าสามเอ็ดสักค่าหนึ่งเฉยๆประมาณนั้นนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราวับไปที่ พี่วีก่อน มาที่ฟาร์มร้อย โปเกมอน แล้วนะ ขอลอง ลองทับก่อน นะทุกคน ขอทับเปลี่ยนร่างมันก่อน เพราะว่าเวล เวลมันน่าจะเปลี่ยนร่างได้แหละในความในความเป็นจริงนะทุกคน เวลน่าจะเปลี่ยนร่างได้แหละ เพราะเวลมันต้องเท่าไหร่ยี่สิบเก้าแล้วอะ น่าจะเปลี่ยนร่างได้แล้วแหละ มั้งนะ แต่ถ้า บั๊กเปลี่ยนร่างไม่ได้ก็ไม่รู้ ครับผม มันเปลี่ยนไม่ได้อีกเหรอ อ่ะลองตีนี่นะ ยังไม่ต้องใส่ skill เราค่อยใส่ skill ที่หลังนะครับ skill เราค่อยไปใส่ที่หลัง อืมเหมือนจะ bug ไปเปลี่ยนร่างไม่เป็นไร นะครับผมงั้นไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองรอกลางคืนสักรอบไหมทุกคน งั้นเดี๋ยวลองรออีกคืนสักรอบนะครับระหว่างที่ลองคืนผมอาจจะวิ่งไล่จับตัวมันแถวนี้นะ แล้วก็อาจจะเร่ง speed คลิปหน่อยนะคนระหว่างที่เราจับตัวมันครับ นั่นก็เร่ง speed คลิปเลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มืดเรียบร้อยแล้ว เริ่มจะมืดแล้วนะนาฬิกาก็เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบังกีรัสเราจะเกิดไหม นะครับผม ผมต้องการ ตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้อะตอนนี้ที่แบบ ไอ วี มีมีค่าสามเอ็ดในตัวครับ ประมาณนั้น นะครับผม ขอแค่มีค่าสามเอ็ดในตัวสักค่าหนึ่งอะ เพราะเรื่องนิสัยเราสามารถเปลี่ยนได้ไงแต่ถ้าแบบอยากได้ค่า ไอ วี ให้คนตัวหนึ่งนะ จะเกิดอะไรไหมเนาะบังกีราด เอาแค่หนึ่งกับสองพอนะไม่เอาร่างสามนะร่างสามปวดหัวตาย ร่างสามที่ต้องจับนานแน่เลยทุกคน รู้สึกว่าโปเกมอนพวกบางกีลงไปร้านนี่จะเกิดยากนะทุกคนสำหรับผมนะ หรือว่าบางครั้งเรามาหาผิดเวลาวะ ไม่รู้เลยว่าเราปกติเรามาหาถูกเวลาหรือผิดเวลาทุกคน ให้สงสัยว่าเอ้ยกูมาหาถูกเวลาปะวะ ไหนวะเกิดให้หน่อยดิสักตัวสองตัว เราต้องอยู่ข้างล่างวะทุกคนมันถึงจะเกิดประมาณนี้ปะ ไอเรามาเดินข้างล่าง ว่าตอนนั้นที่เกิดเพราะมีคนเยอะหรือเปล่า ประมาณนั้นปะ บางกีราสล่างหนึ่งล่างหนึ่งมันชื่ออะไรวะทุกคน ล่างโยกิราสเหรอ ใช่ปะ ใช่ปะทุกคนล่างหนึ่งชื่อโยกิราสปะ โยกิราสโยกิราสใช่ปะ เราต้องหาร่างโยกิราสใช่ปะมันชื่อโยกิราสปะ ร่างหนึ่งอะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน ว่าร่างหนึ่งชื่ออะไร แต่น่าจะโยกิรัสแหละ อืมอยู่ไหนวะ บักโย อยากได้ตัวไหนสักตัวหนึ่งฮะแต่เหมือน เป็นเหมือนจะหายากอยู่นะ โดนท้าสู้ สนใจเงิน นะครับเราเน้นเงิน อืมคนในเซิร์ฟยี่สิบสามคน เหมือนวันนี้จะไม่เกิดเลยแฮะ หรือว่าเราไอ้นี่วะทุกคน มองไม่เห็น ประมาณนั้นปะ เรามองไม่เห็นเหรอ ผมว่าตาถูที่จะมองบางกีฬาไม่เห็นนะทุกคน ต้องมีดิวะบางกีฬาละ คืนนี้ไม่เกิดเลยเออ แปลกจัง หรือว่าต้องมีคนตรงผมเยอะๆวะมันถึงเกิดได้ผมประมาณนี้ปะ โยกีฬา ไหนอ่ะ อืม พวกนี้ก็เกิดเยอะเกิน อยู่ได้อยู่บางอยู่บางกีฬาไปเรียกบางแหละ บางกีฬาครับ อืม บางกีฬาอยู่ไหนวะ อืม คือเราจะไม่เจอจริงเหรอทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับตัวนี้คอยได้ระหว่างรอไอ้บางกีฬาเกิด เห็นมันน่าเล่นจับกันแล้วกันนอน ระหว่างเผื่อมันจะมีใบกัสโผล่มานะครับ ส่วนที่เราจับคือว่าตัวอื่นนะครับ เผื่อจะมีสักตัวโผล่มาให้เรานะครับ เฮ้ยเราจะเกิดมาตอนไหนประเด็น นั่งรอบางกีฬาจนง่วงแล้วเนี่ย ไหนวะทุกคนบางกีฬา ไหนบางกีฬาตัว เฮ้ย คืนนี้ไม่เกิดเลยว่าบางกีฬา ถ้าคืนนี้ไม่เกิดแปลว่าเราต้องจบนะทุกคนประเด็น ขอสักตัวก็ได้ ขอสักตัว ไอ้นี่สามสิบก็ได้อะ ตู้จะมาทำอะไร สักตัวได้ไหมล่ะ กินเนื้อล่อแล้วเนี่ย เกิดยากจริงทุกคนไอ้บางกีฬาเนี่ย แต่ผมผมจะเจอตัวที่ผมสนใจว่ะไอ้ตัวเนี้ยผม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 เคยอยู่ไอ้มังกรสามหัวป่ะถ้าจำไม่ผิด โหดอยู่นะ มันโหดนะคนไอ้ตัวมังกรสามหัวเนี่ยโหดอยู่นะ ถือว่าโหดอยู่นะทุกคนไอ้มังกรเนี่ย เฮ้ยบอลหมดแล้วเหรอ แล้วบอลหมดเร็วจัง เข้าไอ้หนูเข้ามาหน่อยได้ไหมบอลจะหมดละ เหมือนว่าต้องสู้นะทุกคนเหมือนเวลาเวลาสู้มันจะมีเปอร์เซ็นต์จับเยอะกว่าปะ เกี่ยวไหมไม่รู้อะเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้ ที่รู้ไม่เห็นบากิลาสเลยวะ บอลก็จะหมด จับไม่ได้เหรอ มันไม่มีแบบฉากเข้าบอลเลยทุกคน สงสัยนะเนี่ย ไอ้แค่ช้าแล้วแต่ยังกูยังไม่ได้บางกีฬาสักตัวเลย โอ้ เหมือนรอบนี้ quest เราจะพังนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราได้มาสามตัวแล้ว ขอก็จบขอจับไอ้นี่ให้ได้พอใจเลย ทุกคนก่อนจบคลิปขอจับไอ้ตัวนี้ให้ได้พอใจเลย เอาแค่จับมันได้ตอนเนี้ย เฮ้ยนะโอ้ยเฮ้ยเบอร์บอลลีทำไมตอนนี้เนี่ย โอ้ จบทุกคนจบครับผมชีวิตจบ จบสิ้น จบสิ้นเลยชีวิต รีหายตอนนี้ก็ไม่รู้จบสิ้นเลยชีวิตกู ก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับทุกคน นะบางกีฬาเราก็ไม่ได้เราได้มาแค่สามตัว แต่ไม่เป็นไรแต่ค่อยไปหาหลังไมค์เอาก็ได้ นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยโอ้โหเฮียลีต่อหน้ากูเลยแม่งเอ้ย แล้วเจอคลิปหน้าผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ